ผู้ชมครับกลับมาครับมันมีเหตุการณ์อยู่เรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้ผู้เสียหายมาจากต่างจังหวัดเลยแล้วก็บอกว่าอมรินทร์ทีวีให้ช่วยหน่อยมันมีกรณีของคนเจ็บเนี่ยก็คือคุณนานาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะคุณนานาเนี่ยเขาเล่าให้ทางผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่าเขาถูกครอบครัวของผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งเป็นลักษณะเหมือนสาวห้าวหน่อยใช่ไหม
อืมสาวทอมเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าคุณนุ่น
น้องนุ่น
แล้วเขาบอกว่าตอนที่ไปรู้จักกันนุ่นตอนแรกก็รู้จักกันดีเนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนปีหกสี่เนี่ยทางฝั่งของนุ่นเองเนี่ยเป็นลูกค้า
ตอนแรกข้าวเหนียวมะม่วงก่อนเพราะว่าเจ้าตัวขายข้าวเหนียวมะม่วงที่ตลาดนัดหลังจากนั้นมาทราบว่าตัวคุณนานาเนี่ยเป็นนักกายภาพบำบัดแบบแพทย์แผนไทยนะคะก็เลยติดต่อให้ไปที่บ้านเพื่อจะไปดูแลคุณแม่แล้วก็ตัวคุณนุ่นที่มักจะมีอาการแบบเจ็บป่วยเมื่อยเส้นหลังจากนั้นคุณนานาบอกว่าก็เริ่มสนิทสนมกันกับคุณนุ่นแต่แค่สนิทสนมกันไม่นานปรากฏว่าครอบครัวคุณนุ่นไม่พอใจค่ะ
อืมอืม ทำไมอ่ะ
เพราะคิดว่านานาจะเข้ามาตีสนิทเพื่อหวังจะปอกลอกเท่านั้นยังไม่พอยังเห็นว่านุ่นเนี่ยเหมือนกับสนิทกับนานามากกล่าวหาว่าคุณนานาเนี่ยไปทำคุณไสย
เอาเหรอแล้วประเด็นคือพอคุณนานาไปสนิทสนมกับนุ่นปรากฏว่าพอครอบครัวเขาเริ่มระแวงเนี่ยนะฮะเห็นบอกมีการนัดแล้วก็ไปทำร้ายคุณนานาโดยวันนี้เจ้าตัวส่งคลิปให้เราดูใช่ไหมเป็นภาพอะไร
อืม ค่ะ เป็น คลิปหลักฐาน สิบสอง ตุลาคมนะคะเหตุการณ์ตอนนั้นคุณนานากับคุณนุ่นเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้วยกันใช่ไหมครอบครัวจะมาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันค่ะโดยมีการกระชากคุณนานาลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วจะเอาตัวนุ่นหลานเขาเนี่ยกลับเข้าไปในบ้าน
อ่ะ โอ้ย เพราะคิดว่านานาทำคุณใสให้นุ่นมาผูกพัน
อืม
มีอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวฟังเสียงคลิปตั้งแต่ตอนต้นหน่อยฮะ
พี่ผอมจะเรียกเขาทำไม ไปบ้าน เรียกครับ นั่นไป ไปบ้านกำนันมา ไป ไปบ้านกำนันจะแจ้งความเลย
เดี๋ยวก่อนนะคนที่เมื่อกี้เนี่ยเสื้อส้มคือใคร
น้องนุ่น
น้องนุ่น
เอาน้องนุ่นเข้าบ้านแล้วถีบคุณนานาตกรถมอเตอร์ไซค์แล้วเพราะสองคนนี้มาด้วยกันแล้วพอญาติเห็นนะคะเลยลากนุ่นคุณนุ่นเขาก็ไม่อยากเข้าบ้านไง
เอ้าเหรอ เออ
ญาติก็เลยลากคุณนุ่นเสื้อส้มเนี่ยค่ะให้กลับเข้าไปในบ้าน
มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์จริงๆมันดำเนินต่อมาเรื่อยๆแล้ววันนี้เจ้าตัวเลยหอบหลักฐานมา อีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าครอบครัวกลัวว่านุ่นจะเอาเงินให้นานาจนหมดเหตุการณ์ที่ธนาคารค่ะบังคับให้นุ่นไปธนาคารแล้วถอนเงินในบัญชีทั้งหมดห้าแสนนะคะให้เอามาฝากไว้กับคนที่บ้านเพราะกลัวว่านุ่นจะเอาเงินไปให้นานา
เดี๋ยวก่อนแต่อันนี้แสดงว่าต้องเป็นครอบครัวของนุ่นถ่าย
ของนุ่นครอบครัวของนุ่น
ครอบครัวของนุ่นเป็นคนถ่ายถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือนุ่นเองก็แสดงว่าไม่ไว้ใจครอบครัวเหรอ
นุ่นเองเนี่ยไม่อยากให้ครอบครัวมายุ่งกับนานาไงคืออยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างอยู่สุดท้ายนุ่นบอกอ้าวจะให้ถอนเงินใช่ไหมจะได้สบายใจนุ่นก็ยอมไปที่ธนาคารเพื่อถอนเงินเก็บไว้กับญาตินะคะเพราะญาติกลัวว่าเดี๋ยวจะสูญเงินสูญทองไปกับ
เออ โอ้ เพราะนานาจะมาตีสนิททั้งที่ทั้งคู่เป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่นะเขากลัวว่ารักกันเหรอ
เออไปกับหมอนี่ ใช่ค่ะ เขากลัวจะรักกันและจะเอาเงินคือเขาเขาบอกเขาห่วงเรื่องเงินเนี่ยแหละเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของคุณนานาอายุเยอะแล้วอายุห้าสิบกว่าละ
เอ้าเหรอ ส่วนน้องนุ่นเนี่ยอายุสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นก็เลยกลัวนานามาตีสนิทเลยไปบีบเนี่ยนะฮะให้
อืม
ทางด้านของน้องนุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปถอนเงินออกให้หมดยังไม่พออีกมีอีก
หลังจากที่ถอนเงินเสร็จแล้วปรากฏว่าแทนที่เรื่องจะจบคลิปที่สามเป็นการตะโกนหันมาด่านานาหลังได้เงินห้าแสนไปแล้วนะคะบอกว่านี่เป็นหมอผีนะ
อืม เอาเหรอ
อย่าดึงอย่าดึงกันเฉยๆ
ไม่ไปไม่ไปช่วยด้วยค่ะ
ไม่ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อธิบายอธิบายก่อนอธิบายก่อนอธิบาย
ช่วยด้วยค่ะ เราไม่เต็มใจไปเรามีใบแจ้งความไว้แล้วเราแจ้งที่โรงพักศรีเทพ เราแจ้งความไว้แล้วเรามีใบแจ้งความ
สีเทพสีเทพสีเทพพอ
ช่วยด้วยค่ะ
อย่านั่นกันอย่านั่น
อย่านั่นอย่าถึงจะทำไม่เห็นลูกอย่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ไม่ทำก็จะจับเดี๋ยวแม่ปล่อยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยก่อน
เดี๋ยว
ปล่อยก่อน
ตอนแยกกับตำรวจแล้วหนูถอนแจ้งความไว้แล้วหนูไม่ได้แจ้งความนะ
พอยา
ช่วยด้วยค่ะ
ยอมเลย
ไม่ต้องหมอจะดึงใบแม่
ยายาขอร้องขอร้องพวกมันนั่งไปแล้วยายาเลยยายาเห็นแบบนี้
ไม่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 ต้อง
หนูมีใบแจ้งความแล้วตำรวจคุยกับหนูกันได้แล้ว
โอเคเข้าใจแต่ว่า
อย่าดึงพออย่าดึง
ก่อน
อย่างเดียว
ใจเย็นๆก่อน
พอจะปล่อยเมียจะปล่อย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 
อย่าดึง
นะเดี๋ยวต้องบอกก่อนเสียงที่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่นี่นะฮะที่บอกปล่อยปล่อยแจ้งความนั่นคือใคร
คุณนุ่นค่ะ
คือนุ่นน่ะไม่อยากไปกับครอบครัวเอาง่ายๆเลยแต่ก็กล่าวหาว่ายายนานาเนี่ยเป็นหมอผีหรือเปล่าทำให้นุ่นเนี่ยไปตีสนิทอันนี้เหมือนครอบครัวจะจับนุ่นพลากออกจากนานานะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยสิ
ไม่ไม่คุยอยู่ข้างบนนี่ไม่ไป
ตำรวจมาแล้วนะบอกยา
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะจะมาเอาตัวไปอีกแล้ว เพิ่งแจ้งความปวีนาตำรวจไม่ให้เอาไปสัญญาแล้วจะอยู่มาเอาตัวอีก
ขอปล่อย
คืออะไรเดี๋ยวผมใจเย็น
นี่พ่อแม่พ่อพ่อ
เรา
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เพิ่งถอนแจ้งความค่ะเพิ่งวานเพิ่งถอนแจ้งความเมื่อวานนี้
เขาไม่เอาเขาไม่ไป
คุยกันแล้ว
เขาไม่ไปอ่ะนุ่นพูดเองนุ่นพูดเอง
เมื่อวานนี้คุยกันแล้วค่ะเมื่อวานนี้คุยกันแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย
กลายเป็นว่าทางฝั่งครอบครัวนุ่นไม่อยากให้มาอยู่กับนานา เออก็แปลกนะฮะแล้วเหมือนครอบครัวนุ่นกำลังจับนุ่นใช่ไหมให้ถอยห่างจากนานาซะล่าสุดวันนี้นานาเขาเขาเขามีอะไรพิเศษกับทางด้านนุ่นหรือเปล่าทำไมครอบครัวนุ่นถึงไม่อยากให้นานาเข้าไปข้องเกี่ยว
คุณนานาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็สนิทสนมกันแต่ไม่ได้เป็นในเชิงชู้สาวนะแค่เหมือนกับคุยกันแล้วสบายใจเพราะนานาเองก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติแต่อยู่เมืองนอกแต่ครอบครัวเขาเนี่ยกังวลทีนี้มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่ครอบครัวของนุ่นยิ่งไม่สบายใจนานาเนี่ยจะออกรถออกรถป้ายแดงนะคะแต่เป็นการออกรถโดยใช้ชื่อนุ่นทางญาติฝั่งนุ่นพอเขารู้เรื่องเขาก็เลยยิ่งกลัวใหญ่เลยว่ามันจะมีปัญหาแต่คุณนานาอธิบายเรื่องนี้เธอบอกว่าตัวของตัวของนุ่นเนี่ยเขาเหมือนกับเครดิตเขาดีกว่าก็เลยให้นุ่นเป็นคนไปออกรถที่เต็นท์รถจนกระทั่งครอบครัวทราบครอบครัวก็เลยไม่พอใจค่ะหาว่าตัวของเธอเนี่ยไปบังคับให้นุ่นออกรถให้ซึ่งจริงๆไม่ใช่เธอเนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์แต่วันนี้เริ่มหวาดผวาเพราะครอบครัวนุ่นเนี่ยจะตามมารังควานจนกระทั่งเธออ้างว่างานการก็ไม่ได้ทำนะคะแล้วอยู่บ้านก็ไม่กล้าจะนอนตอนกลางคืนต้องไปนอนตามปั๊มน้ำมันนะคะ
เขาเขาพูดว่าตอนแรกพี่ไม่รู้นะคะว่าเขาว่าพี่อ่ะเป็นหมอผีสิบแปดมงกุฎทำเสน่ห์ พี่ไปขายของก็ไม่มีใครซื้อพี่ เพราะว่ากลัวเสน่ห์ ทุกคนก็ตอนนี้พี่เป็นสังคมรังเกียจคุณอุมาพรน่ะก่อนที่จะมานั่นน่ะเขาโดนน้องเขาน่ะบอกให้โอนสมบัติให้หลายครั้งแล้วแต่เขาไม่โอน แล้วก็เขานั้นน่ะเอาเงินไปให้คนอื่นยืม คนอื่นก็เลยโทรไปยุทางนู้นว่าเราสิบแปดมงกุฎก็คือมาขู่ฆ่ามาดักทำร้ายเอาปืนมาล้อมบ้าน แต่ตอนตื่นตอนที่เอาปืนมาล้อมบ้านเนี่ยคุณอุมาพรอยู่ด้วยแล้วคุณอุมาพรก็ได้โทรด่าน้องว่าอย่ามาทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาได้โทรเถียงกันทางโทรศัพท์ เขาบอกเขาออกไม่ได้ที่บ้านไม่ให้ออกแต่ตอนนี้ครั้งล่าสุดทราบมาจากผู้กองว่าเขานั้น ออกไปที่โรงพักด้วยในข้อหาที่นายสุรินทร์มาขู่ฆ่านี่อีก
ผู้ชมฮะคือประเด็นเนี่ยต้องบอกก่อนว่านานาเองเนี่ย คือเขาก็บอกว่าเขาคบหากับนุ่นซึ่งนุ่นเนี่ยเหมือนกับทอมบอยเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยส่วนทางครอบครัวนุ่นก็กลัวว่านานาจะไปหลอกแล้วก็กล่าวหาว่าเป็นหมอผีทำคุณไสยวันนี้เพื่อความแฟร์นะฮะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปเจอพ่อน้องนุ่น เราก็ถามเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับลุงส่วนลุงส่วนขอยืนยันอย่างนี้เนี่ยนะฮะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยรู้จักนานาเพียงประมาณสิบวันเนื่องจากว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีการทำเสน่ห์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าเป็นหมอผีแค่บอกว่าพาลูกเนี่ยไปเป็นหมอดูแล้วก็ไม่เคยใส่ร้ายฝั่งของผู้หญิงแต่คุณพ่อกำลังสงสัยว่าแค่สิบวันทำไมอยู่ดีๆลูกสาวเนี่ยถึงไปสนิทสนมกับ
เออ
ตัวของนานามากแล้วจากภาพที่เห็นนะคะว่ามีการแยกตัวนุ่นไปกักขังอะไรตามภาพที่ถูลู่ถูกลางไปหรือเปล่าพ่อบอกว่าไม่ใช่จริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนานาเข้ามาตีสนิทกับนุ่นเองแล้วแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
เอาเหรอ
ส่วนเรื่องของรถที่เกิดขึ้นปรากฏว่านุ่นเนี่ยนะคะเขาไม่รู้เรื่อง อยู่ดีๆไม่รู้นานาไปคุยกับเต็นท์รถยังไงเซลล์ที่โชว์รูมเอาชื่อนุ่นไปออกรถป้ายแดงโดยที่ตัวของนุ่นเขาไม่ได้ไปด้วยครอบครัวก็เลยยิ่งเป็นกังวลว่าเดี๋ยวนุ่นเนี่ยมันกลับจะถูกปอกลอกแล้วก็กลายไปเป็นหนี้ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยไม่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ไม่ได้ขับด้วยแต่ว่านานาเอาชื่อนุ่นไปใส่ดังนั้นคนเป็นพ่อแม่ก็เลยต้องจับแยกฮะ
อืม ใช่ค่ะ
หายเฉยเขาว่าพ่อเนี่ยทะเลาะวิวาทอีกก็ปรับเอาไปเสียค่าปรับคนละห้าร้อยบาท รถเครื่องนั่นก็เสียไป เสียไปนิดเดียวเขาเรียกสองพันห้าก็จ่ายเขาไปคือว่าอยากจบจบไปไม่อยากมีเรื่องราวไงมัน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 คบกันแบบธรรมดาคนแค่แค่สิบวันน่ะ
อันนี้
แค่สิบวันเอง
รู้จักกันแค่สิบวันเอง
ครับเกิดเรื่องเลยหมอเขาหมอดูเขาธรรมชาติเราเราก็พูดภาษาสามชาวบ้านนั่นแหละ
อ๋อครับ
ไม่ได้ไปว่าเอาหน้าปักหน้าปั๊มอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เคยว่าเลย
คือพ่อก็ห่วงลูกสาวแล้วนะทอมบอยว่าทำไมไปติดกับนานาขนาดนี้ถูกไหมฮะและยิ่งไปกว่านั้นก็คือนานาเหมือนกับอายุน้อยกว่าด้วยมั้งก็เลยเหมือนกับเอาช่องเอาชื่อไปให้เขาซื้อรถแล้วทางด้านลูกสาวผมก็ไม่ได้ขับด้วย
อืม อืม ค่ะ
ยายฝั่งของนานาเป็นคนขับ อ่ะทั้งหมดนี้เรื่องคดีต่างๆที่มีการทะเลาะวิวาทก็จ่ายค่าปรับ แล้วก็ขอยืนยันว่าไม่เคยเอาปืนไปขู่นานาขอให้นานาสบายใจได้เพราะฉะนั้นถ้านานาโดนขู่อีกก็แจ้งดำเนินคดีได้เลย
ค่ะ อืม
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ